กราบนมัสการพระคุณเจ้าสวดพระพิธรรม ขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าเป็นอย่างสูงขอรับเมตตา มาสวดพระพิธรรมในค่ำคืนนี้ เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ กำหนดการพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพิธรรมและกำหนดการฌาปนกิจศพ คุณศศิธร ณนา ซึ่งท่านได้ถึงแก่กรรม เมื่อวานครับ ท่านถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2567 ด้วยภาวะ มะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับสิริอายุได้ 69 ปี ทางครอบครัวซึ่งมีญาติพี่น้องนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลสวดพระพิธรรม กำหนดไว้ด้วยกัน 4 วันด้วยกันคือเริ่มตั้งแต่ วันอังคาร ขออภัยครับวันอังคารที่ 24 กันยายน 2567 จะลำดับไปถึงวันศุกร์ที่ 27 กันยายน 2567 ในวันเสาร์ที่ 28 กันยายน 2567 ในเวลา 10 นาฬิกาโดยประมาณ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าสวดพระพุทธมนต์ ถวายภัตตาหารเพลกราบอาราธนามาติกาบังสุกุลตามลำดับครับในเวลา 14 นาฬิกา กราบอาราธนาพระคุณเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน เวลา 16 นาฬิกา โดย ประกอบพิธีประชุมเพลิง ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพิธรรม และร่วมไว้อาลัยประชุมเพลิงโดยพร้อมกันครับ ในการบำเพ็ญกุศลสวดพระพิธรรมศพของคุณศศิธร ณนาซึ่งมีญาติพี่น้อง ได้กำหนดขึ้นมาเพื่อ ตั้งใจที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับคุณศศิธร ณนาทั้งนี้ยังได้รับเกียรติจากท่านผู้มีเกียรติที่เคารพได้ให้เกียรติ มาร่วมในพิธีซึ่งมีความตั้งใจเช่นเดียวกับคณะเจ้าภาพคือประกอบเป็นบุญกุศลอุทิศส่วนกุศลนั้นให้กับคุณศศิธร ณนา กับผมนายณัฐพล แย้มทวีพร้อมด้วยคณะ พิธีกรต้องขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติมาร่วมในพิธีในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรครับ กระผมขอเรียนเชิญคุณนิวัฒน์ทิพย์ถนอมสมาชิกสภาเทศบาลอ้อมน้อย ให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ ขอขอบคุณคุณนิวัฒน์ทิพย์ถนอมท่านสมาชิกสภาเทศบาลอ้อมน้อยเป็นอย่างสูงครับ ในลำดับที่สองขอเรียนเชิญคุณเฉลียวณนา จุดธูปเทียนบูชาพระธรรมขอเรียนเชิญครับ ขอขอบคุณคุณเฉลียวณนาเป็นอย่างสูงครับ ในลำดับที่สามขอเรียนเชิญคุณอรวรรณเทพชมพู จุดธูปเทียนที่หน้าเครื่องตั้งศพขอเรียนเชิญครับ ครับต้องขอขอบคุณคุณอรวรรณเทพชมพูเป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลโดยพร้อมกันครับ อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสูงวิสูงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสูงวิสูงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสูงวิสูงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะประมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทา นิเทนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติ
สาธุ
เตตังวิโส เ
อามะพันเต พรัมมาจโรกาธิปติสหัมปติกัตอัญชรีอันทิวรังอายาจถะ สันติทะสัตตาปะระชคะชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง ที่เคารพครับ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณศศิธร ณนา กระผมขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ4ท่าน ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลและถวายไทยธรรมแด่พระคุณเจ้าครับ ลำดับที่1ขอเรียนเชิญคุณอัมพรสุธรรมมา ลำดับที่2ขอเรียนเชิญคุณเสาวนีณนา ลำดับที่3ขอเรียนเชิญคุณมนตราไพศาล และลำดับที่4ขอเรียนเชิญคุณเสริมณนา ทอดผ้าบังสุกุลและถวายไทยธรรมแด่พระคุณเจ้าขอเรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญนั่งที่เก้าอี้ได้เลยครับ ขอเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรติครับจับผ้าบังสุกุลขึ้นยกขึ้นสูงๆเสมออกนะครับตั้งจิตอธิษฐานบุญกุศลที่เกิดขึ้นจากการทอดผ้าบังสุกุลผืนนี้ขออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณศศิธร ณนา พร้อมแล้วเรียนเชิญวางทับผู้สายโยงได้เลยครับ วางทับเลยนะครับ คุณแม่ปล่อยมือคุณแม่ปล่อยมือนะครับ ครับเรียนเชิญประเคนไทยธรรมได้เลยครับ ทางเจ้าหน้าที่ได้เตรียมน้ำไว้ใกล้ๆนะครับขอเรียนเชิญได้นำน้ำมากรวด ตั้งจิตอธิษฐานอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณศศิธร ณนาครับ
วันตุเม
ขอเชิญกราบพระรัตนตรัยพร้อมๆกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพิธรรมศพ คุณสศิธร ณนา ในคืนวันอังคารที่ 24 กันยายน 2567 ก็ซึ่งมีญาติพี่น้องครับเป็นเจ้าภาพ ต้องขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติมาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพิธรรม พิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพิธรรมนั้นจะมีไปถึงวันศุกร์ นะครับวันที่ 27 กันยายน 2567 เป็นวันสุดท้าย และในวันที่ 28 ตรงกับวันเสาร์ 28 กันยายน 2567 เวลา 10 นาฬิกาโดยประมาณประกอบพิธีทักษิณานุปทาน มติกาบังสุกุลเวลา 16 นาฬิกา ประกอบพิธีประชุมเพลิงขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพิธรรม และร่วมไว้อาลัยประชุมเพลิงตามวันและเวลาดังกล่าวครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติเป็นอย่างสูงครับและขอ บุญกุศลทั้งหลายที่เราได้ตั้งใจทำกันในวันนี้จงส่งผลให้ท่านทุกท่านมีความสุขความเจริญเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยโดยทั่วกันขอขอบพระคุณสวัสดีครับ